ก่อนที่จะไปดูคลิปกันเนี่ย ยังมีผู้ชมอีก 90% ที่ยังไม่ได้กดติดตามผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ถ้ากดแล้วไปดูคลิปกันเลย
โอเคนะครับนะขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็ขอสู่เกม Minecraft อีกแล้วครับผม เย้ฮูฮูนะครับวันนี้ก็กลับมาแล้วนะครับผมสับเกม Minecraft เจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าจำและในวันนี้เราก็กลับมากันกับ mod ดาบพิฆาตอสูรแต่เราจะมาทำ challenge เดินเป็นเส้นตรงนั่นเองครับผม ก็โอ้โห mod Yaiba ธรรมดาก็ยากอยู่แล้ว อันนี้ยากขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับผมนะได้เดี๋ยว ไอ้แกะนี่คืออะไรเนี่ยฮะโดยสิ่งที่เราต้องทำในวันนี้เนี่ยก็ง่ายๆกับผมเพียงแค่เอาชีวิตรอดให้ได้นะ เพราะว่านี่ดูเห็นไหมเราไม่สามารถเดินออกจากบล็อกตรงนี้ได้นะครับคือผมจะเดินได้เพียงแค่เส้นตรงแบบว่าเดินหน้าถอยหลังอะไรอย่างงี้นะคือถ้านึกอารมณ์ก็แบบนึกถึงแบบพวกแบบ Terraria อะไรเนี่ยจะเป็นประมาณอย่างนั้นเลยนะครับผมนะโอเคครับฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องรีบหาของก่อนที่จะตกดึกนะครับผมไม่งั้นเนี่ยนะโอ้โหตกดึกไม่อยากจะคิดสภาพนะฮะมีอสูรซ้ายขวาเนี่ยตายอย่างเขียดแน่ๆเลยนะโอเคมาผมนะมาเอางี้เริ่มกันเลยดีกว่าไหมไปเริ่มกันเลยดีกว่าโอเคอันดับแรกก็ต้องตัดไม้ก่อนนะฮะคือเราเดินได้แค่เส้นตรงใช่ไหมโอเคตรงนี้ก่อนนี่ตัดไม้ก่อนที่ฟ้าจะมืดนะฮะต้องรีบตัดก่อนเดี๋ยวเอามาซีเอามาเยอะๆเลยเอามาเยอะๆโอเค เข้าไปเก็บไม่ได้ด้วยนะต้องรอให้มัน drop แบบนี้แหละปุ๊บโอเคได้มาแล้วก็โอเคเดี๋ยวเอางี้ craft เลยดีกว่า craft ที่ตัดไม้ก่อนเลยดีกว่านะฮะไปด้วยความรวดเร็วครับปุ๊บแบบนี้ฮะแล้วก็เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิผมว่านะที่ขุดหินไปเลยดีกว่าไหมเร็วกว่าเยอะนะฮะโอเคเอางี้เดี๋ยวผมจะขุดหินก่อนขอหินหน่อยเร็วๆหินหน่อยปุ๊บ ปุ๊บไปผมนี่ได้แล้วเจอแล้วโอเคขอหินหน่อยเอาหินมาโอเค1 2 3เอามาสัก6ชิ้นนะฮะโอเคฮึบ ไม่ได้ด้วยว่ะท่านผู้ชมไม่ได้แค่บล็อกเนี้ยอ่ะโอเค4แล้วนะ4แล้วก็5 6โอเคได้6แล้วครับผมนะได้6แล้วก็มา craft craft นี่เลยครับที่ตัดไม้ก่อนเร็วๆต้องแข่งกับเวลาด้วยนะครับโอเคครับที่ตัดไม้แล้วอุ้ยแต่ว่านี่มันตัดไม่ถึงว่าต้องตัดตรงนู้นนะฮะโอเคครับที่ตัดไม้แล้วก็ craft ที่ขุดหินด้วยอ่ะ ปึ๊บโอเคได้แล้วก็นะโอเคถ้าเกิดได้แล้วแล้วก็ไปตรงนี้ก็วางนี้ไหมปุ๊บโอเคกระโดดได้ครับผมกระโดดได้สวยงามไปวันนั้นตัดไม้ต่อตรงนี้เอามาทั้งต้นแล้วกันนะโอเคได้มาก็มานะโอเคได้แค่นี้แหละแค่นี้ก็แค่นี้นะเอาอีกต้นนึงแล้วกันอีกสักต้นนะฮะต้นท้ายละพอละโอเคไป let's go let's go คือตอนนี้คือผมจะฆ่าศูนย์ยังไงวะเนี่ยนะนึกไม่ออกเลยเนี่ยฆ่าศูนย์ยังไงวะโอเคเอาเป็นว่าเอาต้นนี้ก่อนแล้วนะต้นนี้ต้นท้ายแล้วนะฮะโอเคพอละ15ชิ้นคือแม่จะเยอะไปไหนวะฮะโอเคบอมนะทีนี้ก่อนที่มันจะมืดเนี่ยผมลงเหมืองดีกว่าโอเคนี่เราลงเหมืองนี้กันนะถือว่ามันเป็นเหมืองของเรานะฮะอย่างนี้อ่ะฮะแล้วก็เดี๋ยวไอ้ตรงนี้นะผมว่านะผมวางไว้ตรงนี้ปุ๊บอ่ะฮะแล้วก็ปุ๊บ ปุ๊บโอเคอย่างนี้นะนี่ถึงแล้วโอเคถึงครับมันโอเคอย่างนี้แล้วนะไปตรงนี้ก็ขุดเป็นเหมืองเลยดีกว่าอย่าไปนะขอหน่อยนะอันนี้คือเหมือนกับว่าเราต้องพึ่งโชคเนี่ยท่านผู้ชมคือแบบมันต้องเป็นดวงอ่ะมันดวงล้วนๆเลยนะช่วงนี้ผมก็ยิ่งดวงจะไม่ค่อยดีอยู่ เจอเหล็กบ้างไหมเนี่ยฮะแหมเจอเหล็กอย่างเดียวก็ไม่ได้นะต้องมีโคด้วยนะโอเคไม่รู้ละเอาขุดไปก่อนนะถ้าเกิดบทจะเจอมันก็เจอเองแหละนะลงมาเอาสักประมาณนึงแล้วกันนะไม่ต้องลึกมากนะครับอันนี้ y 60แล้วขุดต่อไปเรื่อยๆนะโอเคขุดตรงๆบ้างไหมขุดตรงมาไม่แน่อาจจะเจอหรือเปล่าไม่เจอเลยว่ะ แหมยากมากนะการขุดหาแบบแนวดิ่งเนี่ยฮะ แหมทำไมต้องมาลำบากขุดอย่างนี้ด้วยฮะเป็นว่าอย่างน้อยแล้วก็ได้บล็อกมาแล้วกันตอนนี้เราต้องแข่งกับดาด้วยนะมีไหมตรงนี้ปึ๊บมีดินทำไมมันไม่ต้องการเลยต้องการดินเลยนะโอเคตัวนี้โอ้โหมีดินขวางเอาไปเอาไปใหญ่นะโอเคโอ้โหมีดินนี่เอาดินขวางดินมาทำไมเนี่ยโอ้ย โอ้ my god เดี๋ยวเฮ้ยเจออุ้ยเจอ เดี๋ยว creeper อย่า creeper อย่า creeper อย่าโอเคแต่ว่าแบบเราลงมาอย่างนี้แล้วก็ขยับไม่ได้อะมันเป็นแค่เส้นตรงอย่างเดียวนะฮะโอเคได้แต่ภาวนาว่าแถวนี้จะมีหรือเปล่าไม่น่าจะมีแบบท่านผู้ชมผมว่านะมันไม่มีแน่ๆเลยว่ะไม่เป็นไรไม่มีก็ไม่มีนะบวกเอาเองก็ได้วะโอเคนะเอาเป็นว่านะระหว่างรอมืดก็ขุดๆไปก่อนแล้วกันนะครับเผื่อแบบเราเจออะไรดีๆนะโอเคไปตรงนี้ ไปผมว่าพอมั้งนะพอแล้วเหอะเยอะแล้วนะครับไปพอกลับดีกว่านะโอเค ไปโหตอนคืน <laughs> คอนเทนต์ขนาดไหนวะเนี่ยฮะโอเคนี่เห็นไหมเย็นแล้วนะครับแสงอาทิตย์สาดส่องมาพอดีเลยนะพร้อมแล้วครับนะพร้อมที่จะลุยกับบาดาลแล้วโอเคเดี๋ยวนะผมเดินทางไปเรื่อยๆไหม เดินผ่านไปเรื่อยๆดีกว่านะเผื่อจะเจอทำเลที่ดีกว่านี้นะโอเคโห ต้นไม้อีกแล้วตรงนี้มันหนียากนะมันเป็นต้นไม้อย่างเดียวเลยอะอะไรมาไหนรีบเคลียร์ไปรีบเคลียร์ปึ๊บปึ๊บโอเคไปมันยาวไปฮะเอาไปเคลียร์ไปเอ้ยอย่ามาขวางทางขวางทางหลีกทางหน่อยครับหลีกทางหน่อย คนหล่อจะเดินมาโถเอ้ยมันมาขวางทางกันได้ไหมโอเคไปมานะเดี๋ยวข้างหน้ามันมีอะไรปะวะ โอ้ต้องข้ามนี่ด้วยโอเคต้องต่อข้ามสะพานด้วยนะข้ามปึ๊บปึ๊บโอเคปึ๊บอันนี้เอาไปปึ๊บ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 โอเค เฮ้ย ไม่มีจริงเหรอโอเคดีไม่ดีไม่รู้แต่ตอนนี้ก็คือมืดแล้วโอ้ my god โอเคตอนนี้มืดแล้วนะผมสัมผัสได้เลยมันมืดแล้วแล้ว monster มันจะเกิดในอีกไม่นานนะผมต้องรีบหาทำเลดีกว่านี้ก่อนหรือเปล่าไม่รู้แหละมีทำเลที่ดีกว่านี้หรือไม่แต่ว่าผมเดินก่อนปึ๊บเฮ้ยข้างหน้าจะเป็นที่โล่งๆนะอุ้ยแต่เดี๋ยวอุ้ยเจอทุนอุ้ยกิยูรู้กับว่าศูนย์อยู่ฮะตอนนี้โอเคกิยูตัวศูนย์ย่อแล้วยังไงอ่ะผมขอลอดถ้ำไปนิดนึงตอนนี้โอเคนี่ผมจะที่โล่งๆแล้วโอเคสวยงามฮะมาสู้กันที่โล่งๆดีกว่านะแหมสู้ที่แคบๆสู้ทำไมอ่ะมันไม่ได้เว้ยนะไปนะไปปึ๊บปึ๊บต่อแบบนี้อ่ะฮะต่อแบบนี้กันอ่ะโอเคต่อนี้ เอ้ยหมูอย่าบังอย่าบังไปต้องทำทางเดินกลับนะเผื่อหนีอะไรอย่างงี้นะโอเค ไปขึ้นไปนะตัวนี้อุ้ยมีแกะด้วยสวัสดีน้องแกะอ่ะอุ้ยฮานุโกะอ๋อลืมไปฮานุโกะเขาจะไม่บวกเรานะฮะเขาไม่ตีเราฮานุโกะไม่ตีเรานะใช่ไหมใช่เห็นไหมเพื่อนที่ดีต่อกัน เพื่อนที่ดีกว่ากันนะโอเค ไหนมีอสูรไหมเนี่ยขอดูสักตัวได้ไหมโอเคโอเคโอ้ตัวนู้นไม่ต้องมานะตัวนู้นไม่ต้องมานะขออสูรแค่สักตัวโอ้เนี่ยอุ้ยมาแล้ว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 มาเธอมาได้ทันเวลาพอดีอยากรู้ใจอยากรู้ใจมานะมามาขวานก็เฟี้ยวได้ขวานก็เฟี้ยวได้เรียบร้อยเราผมได้มาแล้วนะโอเคเพียงเท่านี้ก็ได้ปราณมาแล้วเดี๋ยวดูที่จะได้ปราณอะไรกันเอ่ยไหมมาสุ่มกระชายดูกันเนื้อต้มปุ๊บ เฮ้ยปราณเฮ้ยดาบดำโอ้ my god ปานตะวันนะแต่เดี๋ยวก่อนหรือว่าภาษาอังกฤษนะโอเคมันนี่ได้แล้วโอ้ยเดี๋ยว creeper อย่าเฮ้ยอย่าแล้วเว้ยแบบมาสู้กับวัยรุ่นปานตะวันเนาะ เฮ้ยเอาจริงปะนานๆทีนี่ผมจะได้ปานตะวัน ไม่ได้เจอปานตะวันนานมากแล้วนะโอเคโหโชคดีมากตอนนี้ค่อยอย่างนี้แหละคอยสมน้ำสมเนื้อหน่อยโอเคพี่เห็นอากาศแล้วอยากบวกอ่ะบวกได้ปะ ขอบวกได้ปะได้ปะได้ปะไม่เอาดีกว่า อาจารย์ตะโกนแล้วอุ้ยตัวนี้อาตะโกนบวกกับตัวหนึ่งข้าสองคนตรงนี้นะแต่เราช่วยไม่ได้นะ ผมช่วยไม่ได้นะคือผมขยับไปไม่ได้ผมได้แค่เส้นตรงนะเห็นไหมไม่งั้นผมจะโดนวาร์ปกลับนะเห็นไหมตรงนี้ผมไปต่อไม่ได้อะคืออากาศมันบล็อกทางไว้ดิเดี๋ยวขอกลับทางเดิมก่อนแล้วกันนะกลับทางเดิมก่อนเผื่อจะมีตัวอะไรให้เราสู้หรือเปล่าลองหาก่อนนะไม่แน่อาจจะแบบมีตัวอะไรให้เราสู้สักตัวสองตัวอะไรอย่างงี้นะ โอเคข้างหลังตรงนี้ไม่มีเลยเหรอ ไม่มีเหรอท่านผู้ชม อะไรเนี่ยฮะโอเคทำบันไดก่อนบันไดปุ๊บนี่ข้างหลังมันเป็นทางตันนะมันไม่มีอะไรเลยท่านผู้ชมโอเคมีแกะดำโอ้เนี่ยอสูรโอ้มานี่แหละฉันรอแกมานานแล้วรอคอยเวลานี้มานานแล้วนี่เคลียร์บุตรกายหนึ่งทีฮะโอเคตัวนี้อสูรมาอสูรมาอสูรมามาเยอะชอบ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 นี่ เห็นไหม ไม่ได้ไก่กาละเล่นะเว้ยโอเคนะอุ้ยมี จิ้งจอกด้วยโอเคขอทางหน่อยครับขอทางหน่อยครับ ขอทางให้ทันจิโร่เดินหน่อยครับโอเคเดี๋ยวนะนี่มันเข่าอะไรอ่ะเอางี้เดี๋ยวเราขึ้นไปดูก่อนได้ไหมขึ้นไปดูดีกว่านะข้างบนมีอะไรหรือเปล่าขึ้นปึ๊บปึ๊บแบบนี้ไม่มีอะไรนะอู้ยาบะ แน่มันไม่เห็นเรานะฮะเดี๋ยวมีท่าไหนที่ดีกว่านี้ไหมเนี่ยไอ้สันนี่เห็นไหมตีได้ไกลนะโอเคไม่เห็นเราก็เปิดก่อนได้เปรียบเห็นเว้ย มาดิมาดิได้จริงก็มาดิมาดิโดนไปมาดิมาดิเข้ามาเข้ามาโอ้โห แม่งไปไกลด้วย มันรู้สึกปานตะวันมันจะไม่มีปานระยะไกลนะมันแบบมันได้แค่นี้แหละได้แค่นี้แหละมาดิมาดิมาดิได้จะเข้ามานัวดีเข้ามาดีเข้ามาดีมาดิโอ้โหกระเด็นโอ้ไว้ก่อนโอเคใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะลูกนะใจเย็นนะลูกนะเจ็บจุงเบยเจอแบบนี้เจ็บจุงเบยเจ็บจุงเบยโอ้ยตัวอะไรโอ้ยไม่ก็ไม่ก็ไม่มาดิมาอีกมาอีกมาอีกเข้ามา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 อีกเข้ามาเลยมันเลยมันเลยเรียบร้อยตายแล้วนะแหมบอกแล้วนะฮะถ้าชีวิตจะมีค่าอย่ามาซ่าคุณตังนะโอเคทางนี้ยังไงเอ่ยเขาจะแบบกำจัดแบบข้างแรมก็ได้อะแบบมีขอแบบโหดๆได้ไหมมันจะมีให้เราเหรอวะ โอเคไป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 เดินย้อนไปเรื่อยๆแล้วกันนะเดินย้อนไปเรื่อยๆตรงนี้คือผมรู้เลยอ่ะผมรู้แล้วว่ายังไงผมขุดไปมันก็ไม่ได้นะมันไม่มีแร่ให้เราหรอกนะฮะโอเคอุ้ยอันนี้อสูรมาอสูรมาเอ้ยใจเย็นๆดิพี่ใจเย็นขอท่านี้ซัมเมอร์สัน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 ใช้ไงวะ วู้ท่านี้แรงว่ะแรงจริงนะโอเคสวัสดีสวัสดีสวัสดีสเกลสเกลโดนซัมเมอร์สันไป นี่วัยรุ่นปัตตะวันนะอยากลองเล่นฮิโรคามิอ่ะ ไหนลองดูสิ นี่อ๋อมันก็ฮิโนคามิหมดนี่หว่ามันท่าไหนวะ dance ป่ะฮิโนคามิครั้งละง่ายล้ำนี่ไล่ล้ำไปหนึ่งที มันเป็นการเหมือนกับว่ารู้สึกว่าฮิโนคามิเนี่ยจริงมันจะเป็นแค่แบบว่าการกระโดดขึ้นมาแล้วก็แบบฟันลงนะมันเหมือนกับท่าไอเหมือนการหันน้ำของปานวาลีนะผมคิดนะขึ้นก่อนขึ้นก่อนไปเดินต่อเดินต่อวันนี้เนี่ยฮะจริงๆผมเริ่มขี้เกียจขุดละผมไปอย่างนี้ได้ไหมแบบขุดทะลุแบบปีนต้นไม้ข้ามอะไรอย่างนี้นะปึ๊บอย่างนี้โอเคเจอต้นไม้อีกแล้วต้นไม้อีกแล้วก็ไปไปไปดิต้นไม้นี่อุปสรรคของเรานะโอเคไปอุ้ยข้างหน้าเจอซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้บัดดี้บัดดี้เจอไล่ลำไล่ลำไล่ลำไม่ถึงว่ะไล่ลำไม่ถึงเอาอะไรกิ้งซันไปยิงไป ไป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 โดนไปสวยงามมากเจออีกแล้วเจออีกแล้วมาดิมาดิมาดิแกก็เข้ามามาดิโดนอีกโดนไปโดนไปนี่อุ้ยจะเจอแบบสถานที่หรืออะไรที่ดีๆกว่านี้บ้างวะมันเจอแต่ป่าไปไหนก็มีแต่ป่านะโอเคไหนลองดิลองขึ้นทางนี้ดูปึ๊บปึ๊บไม่มีอะไรหรือเปล่าข้างในปึ๊บ ปึ๊บฮะไม่มีเลยว่ะท่านผู้ชมป่าจริงๆเนี่ยป่าคือป่าผมว่านะไหนๆก็ไหนๆละผมย้อนดีกว่าว่ะย้อนสอนอีกรอบนะฮะไม่ได้ละไม่ได้ละมันอยากจะแบบว่ากลับไปเจออากาศสักหน่อยอ่ะแบบเพื่อความท้าทายอะไรอย่างงี้นะเนี่ยมันแบบมันไม่ท้าทายเลยมันง่ายเกินนะตอนนี้ป่านี้นะจริงนะผมว่าอากาศคงแบบหายตัวไปแล้วนะฮะโอเคไม่เป็นไรบล็อกเรามีเยอะนะใช่เอ้ย โอเค เยี่ยมเลยนะโอเคอุ้ยบล็อกหมดแล้วเดี๋ยวเฮ้ยผมใช้บล็อกหินหมดเลยวะ เยอะขนาดนั้นเลยเหรอแหมผมคิดแค่ผ่ามาไม่ได้คิดขากลับเว้ยกีกะของทางกินว่ะไม่น่ามาเกิดในไอ้นี่เลยนะไม่น่ามาเกิดในป่าเลยนะ แล้วเสียงดูโอ้ยอุ้ยโอ้สุดเทมเปอร์สุดเทมเปอร์โอ้โอ้ว้าวโอ้ว้าวว้าวมาดิท่าอะไรไม่รู้ท่าอะไรไม่รู้ท่าอะไรไม่รู้อะท่าอะไรไม่รู้มาอุ้ยไม่ใช่อสูรเทมเปอร์ดิอันนี้อสูรรถไฟอสูรรถไฟอสูรรถไฟอ๋อ โดนไป โอ้โหเช้าแล้วว่ะท่านผู้ชมไล่ใหญ่ไม่มันเลยไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย โอเคผมตอนนี้ก็มืดอีกรอบนึงแล้วนะมาไหนดูซิขอที่โล่งๆแบบเนี้ยโอเคผมวิ่งกลับมาที่โล่งๆแล้วเว้ยมาเนี่ยขอโล่งๆแบบเนี้ยขอแบบเน้นๆนะไหนดูซิใครด้านไหนก็มาไม่กลัวเว้ยโอเคดูซิข้างหน้าอุ้ยเอาศูนย์เกิดแล้วศูนย์เริ่มเกิดแล้วไหนดูซิข้างหน้าโอ้โห ภูเขาเรื่องหน้าเขาอีกแล้ว บล็อกจะหมดเอาได้เนี่ยโอเคไปไปไปไม่เป็นไรครับภูเขาขอดูดิจะมีคู่ต่อสู้คนไหนที่แบบอยากจะมาสู้เราอีกหรือเปล่า ปุ๊บนี่ผมต่อขึ้นต่อปุ๊บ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 ต่อขึ้นต่อขึ้นต่อขึ้นต่ออีกปุ๊บแล้วก็ปุ๊บโอเคสวยงามมากโอ้โหก็สวยเหมือนกันนะอยู่บนเขาแล้วมองไปเนี่ยก็สวยเหมือนกันนะไม่ได้เล่นนะ ผมต้องต่อบล็อกแล้วอ่ะบล็อกก็จะหมดแล้วนะจริงๆที่ขุดก็พังนะเนี่ยโหไปไปเมื่อไหร่จะถึงวะเนี่ย
A few moments later.
เฮ้ยข้างหน้า อุ้ยเขานาตากุโมะโอเคครับผมตอนนี้มาเจอกับเขานาตากุโมะแล้วนะทีนี้เดี๋ยวนะไปไงวะเนี่ยผมต่ออย่างนี้แล้วกันนะโอ้โหโคตรสูงเลยแม่แต่เขานาตากุโมะมันก็ไม่มันเท่าเสาทาเกริป่ะวะโอเคไม่เป็นไรนาตากุโมะก็นาตากุโมะนะฮะเราต้องไม่เรื่องมากเว้ยไม่เลือกอสูรก็ไม่ตกงานนะโอเคเดี๋ยวดูซิคราวนี้มันจะมีอะไรดีให้เราหรือเปล่านะไหนดูซิอุ้ยนี่แหมแม่งมาแป้งมาเลยไอจิ๋วมาแล้วเฮ้ยเดี๋ยวไอจิ๋วไอจิ๋วไอจิ๋วเยอะมากนะไอจิ๋วเยอะมากโอเคมาดีมาดีโอเคอุ้ยจะเช้าอีกแล้วอะ ไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยนะ โหอะไรวะโอเคผมตกดึกแล้วนะมาไหนดูซิอสูรนี่แล้วมานี่มานี่มาเลยโอ้โห ถ้าบางท่ามันก็โหดเกินนะโอเคไหนดูซิมาไอจิ๋วมาจิ๋วมาโอเคผมคิดว่านะคิดว่าอยู่บนเขาตะกุโมนี่แหละน่าจะมาสุดแล้วนะโอเคไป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 เขานี้ก็เขานี้วะไม่เรื่องงานไม่ยากจนนะข้ามปุ๊บเฮ้ยอุ้ยมีหมูป่าด้วยมาดิหมูป่าขี่ได้ไหมขี่ไม่ได้ โรบัฟกลับมานะคือผมเดินได้แค่เส้นตรงไงนะโอเคอุ้ยพี่ตัวอะไรอ่ะอ๋ออสูรโอ้โหตกใจนึกว่ามีตัวอะไรไปเปล่านะข้างหน้าโอ้โหข้างหน้าไอจิ๋วเยอะไอจิ๋วเยอะมากไอจิ๋วเยอะมากโดนไปนะจิ๋วตีเทียวก็ตายแล้วนะจริงๆอ่ะ ไม่ได้โหดเลยนะโอเคอุ้ยข้างหน้าอสูรสองตัวอสูรสองตัวมาเด้มาเด้เดี๋ยวคุณไปหานะอสูรหน้ารอบนึงนะ คราวนี้คือแบบว่าต้นไม้มันเยอะนะโอ้ย ไอจิ๋วใหญ่ มาดิมาดิเพื่อนมาดิเพื่อนไม่ได้เจอกันนานไม่ได้เจอกันนานเปลี่ยนท่านี่ฮินเมสโดนไปเจ็บดิเจ็บเจ็บดิเจ็บดิ โอ้โหคือมันชิลเกินนะผู้ชมนะโคตร easy อะแบบยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะก็มันไม่มีใครทำอะไรได้นะขนาดเป็นเส้นตรงเนี่ยถ้าเกิดว่าผมจริงนะเจอแบบอากาศะหรือว่าเจอพวกโดมาพวกนี้คือผมก็จอดแล้วนะแต่ว่ามีไหมไม่มีนะดูดิ ได้แค่นี้กันเองเหรอวะปะโถเอ้ย โอเคเดี๋ยวดูสิไม่มีจริงเหรอวะฮะโอเคข้างหลังโอ้ยเป็นสุนธรรมดาธรรมดาไม่เอาอะมันกระจอกเกินนะครับโอเคดูสิไม่มีเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวนะเฮ้ยนั่นลุยอุ้ยเดี๋ยวเอานี่ก่อนโอ้ my god ลุยครับผมเจอลุยแล้วเจอลุยลุยมานี่ลุยมานี่ก่อนยังไม่ไปไหนมานี่ก่อนมานี่ก่อนมาเจอนี่หน่อยโอ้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 ยทีนี้ตายโอ้ยก่อนโอเคขอโทษขอโทษหนีไม่ได้หนีไม่ได้หนีไม่ได้หนีหนีหนีขอโทษขอโทษเขาพูดไปอยู่แล้วไปอยู่แล้วโอ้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  my god my god โอ้ my god my god my god ไม่มาดิโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันตามจองเวรอีกจองเวรลุยใจเย็นลุยลุยลูกลุยลูกอย่าพึ่ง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 ลุยขอโทษลุยขอโทษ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 อย่านะอย่านะมาดิมาดิ เก่งเหรอเก่งเหรอเก่งเหรอโดนไปดิเก่งเหรอโอ้ยโอ้โหมันไม่เข้าไปนะ มาดิมาดิถ้าอะไรไม่รู้ผมใส่หมดอะโอ้ยยิงไฟมาไม่โดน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 นิดนึงนี่เอ้ยเฮ้ยจะเช้าแล้วเช้าแล้วโอเคใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งไม่ไม่ไม่ขอข้าไปก่อนไม่ โอเคนะครับแล้วก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการเอาชีวิตรอดโดยเดินทางเป็นเส้นตรงเท่านั้นเป็นยังไงกันบ้างครับผม ก็แม่ครั้งนี้อุตส่าห์โชคดีได้ดาบปานตะวันมานะแต่ว่าแบบ นะคืออุ้ยแต่ว่าเราก็ใช้คุ้มเลยเนี่ยดูดิคือแบบโอ้โหหายไปครึ่งหลอดเลยนะใช้โคตรคุ้มนะเสียดายนะแบบเจอ monster น้อยไปหน่อยนะแต่ไม่เป็นไรนะคือก็ดีแล้วนะแค่เมื่อกี้เจอหลุยก็จะไม่รอดละแล้วถ้าเกิดว่าเจอที่สูงกว่านั้นนะก็จะแบบ รู้กันอยู่นะครับนะก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับวันนี้ผมก็จะเมื่อซีขอตัวลาไปก่อนถ้าเกิดว่าชอบจะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการที่ต่อไปด้วยนะครับเจอกันพันหน้าสวัสดีขอลาไปก่อนสวัสดีครับผมบายจ้าบ๊ายบาย